เถียงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ถ้าสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำแบบชี้หมาแล้วบอกว่าอันนี้คือหมีเราก็ต้องหมีด้วยห้ามแย้งว่ามันเป็นหมาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่นิกกี้พูดอะยกมือไหว้เขาด้วยสิพูดเพราะๆสิสั่งตลอดดังนั้นเวลาที่คนถูกสั่งจึงต่อต้านไงไม่แปลกคือเราก็มีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นมนุษย์ทุกคนไม่อยากแพ้ไปตลอดดังนั้นเราอ่อนแอได้ช่วงหนึ่งมันคือความเก็บกดเก็บกดสุดท้ายเป็นไงคะ ระเบิดไงคุณเฟิร์สเลยเริ่มมีความเป็นตัวเองชัดขึ้น
อยู่กับป้าครับจานเจินนี่ลอยมาเลยครับ
ที่ว่าสถานการณ์ที่ว่าป้าเขวี้ยงจานยกตัวอย่างสักอันหนึ่งหน่อยอ๋อ
เช่น แล้วป้าเขาแบบเหมือนไปข้างนอกมากลับมาแล้วก็กินน้ำที่เราทำถามเฉยๆว่าใครกินน้ำอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยเสียงที่มันอาจจะไม่ไม่นุ่มเท่าไหร่หรือว่าแต่แต่เพิ่งรู้ทีหลังว่าเขาไป ทะเลาะกับลุงมาเขาก็เลยเขวี้ยงน้ำหวานนะใส่ผมแล้วผมก็เขวี้ยงน้ำหวานลงถังขยะอีกทีหนึ่ง
ป้าไปทะเลาะกับลุงมาต้องรู้สึกอะไรคะ
โมโหอ่ะ
ที่ป้าเอาน้ำเราไปแล้วเราเห็นว่าน้ำหายไปเราพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยโอเคคุณเฟิร์สพูดกับป้ายังไงตอนนั้นอะ
น้ำกูไปไหนวะ
สมมุติคุณเฟิร์สหยิบน้ำไปโดยที่ไม่รู้ว่านิกกี้ทำไว้อะ
ครับ
เฟิร์สหยิบไปกินแล้วอะใครแม่งเอาไปวะแล้วคุณเฟิร์สถือขวด
ก็คงคงคิดว่าเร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 านึกว่าเราว่าเขาอะไรอย่างงี้เปล่า
เหมือนไปโจมตีเขาหรือไปกล่าวหาเขาเฟิร์สทำไมมึงทำอย่างนี้วะเฟิร์สรู้สึกเหมือนกล่าวหานะ
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่คุณเฟิร์สพูดเมื่อกี้ไปจี้ให้เขาเป็นไงคะ
อืม เขาเขาคงระเบิดหรือเปล่าครับแบบโมโหอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอมา
เขาโมโห ไงโมโหอยู่แล้วจึงโมโหเพิ่มขึ้นอีกมึงเอากลับไปเลยปากลับไปปึ้งแล้วเราทำไงรับมาแล้วก็อุ้ยดีจังเลยนะมาแล้วดูดต่อไหม หรือยังไงนะที่เราทำแล้วก็เขวี้ยงลง
คือคือป้าเขวี้ยงน้ำใส่ผมเลยบอกมึงอยากได้มึงเอาไปเลยอย่างเงี้ย
เออมึงอยากได้มึงเอาไปฟิว
น้ำก็ลอยมา
แล้วเสร็จ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วผมก็ผมก็ยืนงงแป๊บหนึ่งเอ้าทำไมป้าปาน้ำใส่เราล่ะ
เออ
เราก็หยิบขวดน้ำอ่ะไปปาลงถังขยะไม่ได้หย่อนลงครับปาลงถังขยะพอเราปาลงถังขยะปุ๊บจานจานมันก็เลยลอยมาต่อครับ
เออ แล้วเราเป็น ตอนนั้นเราเป็นไงคะป้าปามาก็เอาคืนไปไงมึงก็เอาคืนไปดิแล้วทำไมเราต้องโกรธด้วยเราก็โกรธเพราะเขาปาใส่เราถูกไหมล่ะทำไมต้องทำแบบนี้วะมึงเอาของกูไปกินแล้วมึงยังจะปาใส่กูอีกเหรอคนไม่ยอมรับความผิดมันจะพานแล้วก็เลยปาจานฟิวลอยมาด้วยทุกเรื่องมันมีเหตุหมดนะเราไปทำให้เขารู้สึกเพิ่มอีกจังหวะเมื่อกี้คูณสองไปแล้วพอเราปาลงพื้นลงถังขยะคูณสี่เลยมึงแต่นิกกี้กำลังจะบอกว่าฝั่งของคุณเฟิร์สอ่ะคุณเฟิร์สว่ามันเป็นหกเพราะคุณเฟิร์สมองฝั่งนี้แต่ถ้าอีกคนนึงเขามองจากฝั่งนู้นล่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นหกมันอาจจะกลายเป็นเก้าความรู้สึกมันของเขามันจึงถูกแล้วที่เขาปาจานมาเพิ่ม
ครับ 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 ครับ
เพราะเขาเป็นคนที่จัดการความรู้สึกของตัวเองไม่เป็นเขาไม่สามารถที่จะเก็บคือเขาทำได้ดีที่สุดในเวอร์ชันของเขาแล้วคุณเฟิร์สหมายความว่าความรู้สึกของเขาอ่ะโกรธเขาแสดงออกแบบนี้ทั้งชีวิตเขาโกรธลุงเขาก็แสดงออกแบบนี้เขาทำได้ดีที่สุดในเวอร์ชันของเขาแล้วเราปาลงถังขยะนั้นเราเก็บความรู้สึกเก่งไหม
ครับ แต่ ตอนนั้นก็คงไม่เก่งอะครับ
เออในจังหวะที่เขาไม่เก่งเขาไม่สามารถเก็บความรู้สึกได้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกของเขาได้หรือจัดการความรู้สึกได้ดีกว่านี้เราเองต่างกับเขาไหม
ครับ ไม่ต่างครับ
ใช่ดังนั้น same same อ้าวเฮ้ยมึงกับกูเท่ากันว่ะไม่ใช่ว่าถูกหรือผิดเท่ากันคือเฮ้ยกูก็ไม่สามารถจัดการอารมณ์ของกูตอนกูโกรธได้ว่ะเราต้องเห็นคือเราก็ไม่ได้ดีไปจากเขาอะเราไม่ได้ต่างไปจากเขาแล้วก่อนหน้านี้คุณเฟิร์สบอกว่าเขาปาจานมาใส่ผมเนี่ยเวลาผมอยู่บ้านเนี่ยผมจะชอบเจอแบบเนี้ยผมเลยไม่ชอบนู่นนี่นั่นใช่ปะล่ะเราจึงไม่ชอบอยู่เราก็ไม่อยู่ตรงนั้นนิกกี้ก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปอยู่กับป้าหรอกนะกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เขาเป็นน่ะเขาเป็นแล้วเขาเป็นในแบบนั้นมาตั้งนานแล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนไม่ได้เราเองดีกว่าไหมที่เราจะต้องจัดการความโกรธของเราให้ดีกว่านี้ป่ะ
ครับ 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 พอหลังจากนั้นผมจะรับมือแบบอื่นครับจะพูดเสียงนิ่มๆกับเขาเลยจะให้เขาเสียงดังอยู่คนเดียวเรารู้สึกว่าอย่างนั้นน่ะชนะ
เราไปทำให้เขาโกรธมากขึ้นด้วยความโกรธของเรามันจะยิ่งเหมือนระเบิดมากขึ้นต่างคนต่างระเบิดต่างคนต่างจะเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งดังนั้นคุณเฟิร์สจึงเอาเหตุผลเข้าไปแทรกเอาตรรกะเข้าไปแทรกดังนั้นจังหวะของอารมณ์สมองของเขาอารมณ์มันกำลังทำงานคุณเฟิร์สไม่ได้เอาอารมณ์ไปปะทะถ้าเอาอารมณ์ไปปะทะเป็นไง ตู้มกลายเป็นโกโก้คันแต่ถ้าคุณเฟิร์สเหนือกว่าเขาคือคุณเฟิร์สเอาเหตุผลไปคุยแต่เขามาด้วยอารมณ์พอเหตุผลมัน support ไปไปมาอารมณ์มันจะค่อยๆค่อยๆแบบลงลงลงหรือบางครั้งจะระเบิดมากขึ้นระเบิดมากขึ้นเพราะจังหวะนั้นคุณยังไม่ได้สะท้อนความรู้สึกของเขาเลยป้ารู้ว่ากำลังโกรธตอนนี้ป้ากำลังโกรธแล้วแล้วถ้าผมพูดต่อป้าน่าจะระเบิดแน่ถ้าเราพูดด้วยความแบบจี้ว่าเขาเป็นอะไรเขาจะแบบป้าโกรธแรงไปแล้วนะเขาจะแบบ นิดนึงเวอร์ชันพวกนี้มันจะ soft แรงลงได้เพราะตอนนี้สมองของเขาจะใช้เหตุและผลเข้ามาแทรกเข้ามาเหตุและผลคืออะไร
อ๋อ
ด้านภาษาไงคะทุกคนการที่เขาเข้าใจภาษาคำนี้ว่าโกรธคืออะไรจังหวะนี้เขากำลังแบบได้ฟังแล้วก็ทบทวนมากขึ้นจังหวะนั้นตรรกะและเหตุผลมันก็เลยแทรกเข้ามาอารมณ์มันก็เลย soft ลงได้หรือบางทีเหตุผลที่เราพูดพอเราพูดด้วยเหตุผลเขาก็จะยิ่งโมโหเพราะอะไร เขาไม่อยากเอาเหตุผลเราเป็นคำตอบของเขาเขาไม่ได้รับเหตุผลของเราเป็นคำตอบของเขาดังนั้นเขาจึงยิ่งอยากเอาแต่ใจมากขึ้นยิ่งโกรธมากขึ้นโกรธมากขึ้นก็ได้เราแค่เป็นคนละเวอร์ชันเราเป็นหกเขาเป็นเก้าแค่นั้นเองทุกคนมีเหตุผลของตัวเองในการจะอยู่ฝั่งไหนมองฝั่งนู้นเป็นเก้าหรือมองฝั่งนี้เป็นหกทุกคนมีเหตุผลและมีประสบการณ์ในการมายืนจุดนี้
ครับ เรื่องเรื่องนี้ผมก็ยอมยอมแพ้ละครับก็ก็เราก็ยอมรับได้ว่าเขาเป็นอย่างนี้
ตอนแรกที่มาด้วยความว่างเปล่าอันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ เหมือนเหมือนได้ฮิวอะครับเหมือนตอนแรกเราเราเรามีมุมมองที่แบบไม่ดีกับตัวเองเนี่ยพอพอเรามาเปลี่ยนมุมมองกับตัวเองมันทำให้เราแบบเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยอะครับเห็นในความความความดีในความไม่ดีในเรื่องที่ผ่านมาอย่างเงี้ยตอนนี้ทำให้เราเริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีอะไรที่จะเริ่มแบบอยากทำแล้วครับเหมือนเหมือนตอนอยากเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมี คนละเรื่อง ดีค่ะแก้ไปหลายปมเลย
ครับขอบคุณมากครับพี่นิกกี้
ค่ะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ